อ้าวโอเคครับ ทำไปทำมาทำมาทำไปคิดว่างาน อ่าเยอะๆนะครับผมอ่า พอดีย้ายกลับมาบ้านครับย้ายกลับมาว่าจะไปลงงานอีกแปลงหนึ่งที่บ้านเราครับ ย้ายกลับมาถึงบอกว่า ยกเลิกครับ <laughs> หัวซักทวนเหมือนเฮียเปียว
บัตรสิวาพี่น้องบัตรสิวา
บัดสิว่าไหม โอ้ยใหญ่มากครับพี่น้องว่าสิมาเฮ็ดงานแถวบ้าน บัดสิว่าจังไดว่าอั่น
ยกเลิกแล้วว่าซาน
ยกเลิกก่อนว่าซั่น บ่ทันพร้อมว่าซั่น
หมอลำเราเตรียมเวทีจนสิพร้อมลำเนาะ
โอ้ย
โอ้นายครับกับผมนายนาย
อย่างนี้ก็มีนะพี่น้องนะ ก็เลย ว่างครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสหยุดงานนะครับ ถือโอกาสหยุดงาน เฮียเปียวก็เลยออกมานอนที่ทุ่งนาครับ มานอน ในรถ พี่หลงเซ็กครับ <laughs> หลงเซ็กครับ <laughs> ฝันว่านอนเอียงก่อนขึ้น
เอาฝันว่าหลับเพื่อนหลายได้ฝันว่าได้ขับรถมาสั่น
เลยครับรถ
แม่น
เออ
ฝันว่า ได้ขับดีแท้สั่นว่า
จังได
แย่กันจนหนาว
เออ
แล่นไปแล้วมีแต่น้ำแข็ง
เออ
ห่วย
ผมเมียขึ้นมาอัน
เมียกันมาจับพวงมาลัยอยู่จังซี่
กอด <laughs> แน่นติงๆอยู่ดิ
เนี่ยจริงๆโอ้ยหาหัวเว้ยนะ
เฮียเฮียแตกปูดๆอยู่บ่เนี่ย
เฮีย
<laughs> ในความฝันว่าเย็นเด้ในความฝันว่าเย็นครับ
เย็นแห้งเย็นแบบมีน้ำคือจัง
เออ
น้ำแข็งมันละลายแล้วมันอายก็มาใส่คนนี่แม่
เออ
ผมเมียกันแล้วมันจับพวงมาลัยเอา
เฮีย
นั่ง
เฮียแตกกัน
นั่งนั่งรับนะครับนั่ง
เฮียแตกฟด
แม่น
จักๆเด้
เสียเปียกเบิดโอ้
<laughs> นี่บ่เย็นเด้เย็นในความฝันกับ <laughs> เย็นความจริงกับเย็นในความฝันนี่มันคนละเรื่องกันเลยเห็นปะ
นี่ว่า แม่นครับ ความจริงที่เจอก็คือ
<laughs> อืม อืม
เรียบร้อยครับ ฮ้อนไปจะไหน
อืม เอาวันนี้ก็เลยย้ายรถกลับมาที่บ้านนะครับ มาจอดไว้ที่ทุ่งนา ไปไกลแต่น้อยอีพอเอ้ย ไปไสน้อ เราจะเอารถลงสดใสลงตรงนี้
วิกัน
ฮัลโหลครับ
อ่าฮัลโหลครับเอ่อจากหนองหานนะครับที่ว่าจะขุดไอ้บ่อบาดาลนะครับ
ครับอยู่ไสเอ่อ ขุดบ่อบาดาลมาติ
ครับครับไอ้ พอดีว่าถามคนแถวๆนี้เขาจะว่ามันเข้มสั่นผมก็เลยว่าจะจะยกเลิกนะครับ
ครับ ครับมันเข้มเหรอครับ
เออ ครับ อืมมันเข้มสั่น <laughs> คนคนแถวๆนี้ห่างไปประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละ บอกว่ามันเข้มสั่นก็เลยผมก็เลยจะจะยกเลิกบ่บ่ขุดนะครับ
ครับ ครับ
ครับขอให้หลายๆครับ
ครับครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม พี่น้องอยากเจาะน้ำบาดาลก็ โทรติดต่อกันเข้ามาครับ ไปสายเอานี่ละ ลงได้วะล่ะตรงนั้น มันไหลดิ รถมันสิไหล ถอยมานี่ละ ถอยตรงๆมานี่ไหม ฮะ ก็มือเดือมันเข้าไปตัว เอา นี่หยังวัด นี่หยัง
หกล้อบ่ติด
หมกล้อมันมาติดยังว่าเอามือเดอะมันเข้าไป
ท่านถอยเข้ามาก็ได้
อันมึงล็อกล่มเต็น ดึงเบรกล่มเตะ
คัดเกียร์
โอ้ เอาลงหนีเห็นปะ เอาได้คือกัน แล้วแต่ ฮะ เอาลงหนทางก็ได้ไป ถอยอีกถอยอีก พอ โอเคครับ เตรียมรถมาไว้ที่ ล้างนะครับพอได้ฉีดน้ำใส่ครับ ฮะ
ไปเปิดหน้า
สายไฟมันสอดว่าวะ
หืม
ที่เมียน
อยู่ไหมเนาะ
ระบบทำงานอัตโนมัติเหรอ
ครับ
มองปิดมองปิดมันอยู่ไสฮะ
ไฟช็อตเลยรุ่นนี้ อันนี้ก็เอาอีกแล้วเรื่อง ง่วยครับ
นี่แหละมันเบิดเนื้อแล้วนี่แหละ
เอ่ออันนี้คือระบบ safety รุ่นใหม่นะครับ
เฮียเปียวยังงงครับ
คือ
นี่ครับยกยกหัวขึ้นแอร์ติดเองครับ
เรา แอร์ติดเองครับผม
นี่
เอ้ยมาทานว่าพี่น้องรถไฟ เออล่องมึงแล้ว
โอ
อัน้นี้
มันเงินแห้งแถวบ้านเนี่ย
ระบบ autopilot ครับผม
<laughs>
โหดร้าย
สำหรับท่านที่ไม่เคยขับรุ่นนี้ท่านก็อาจจะงงนิดหน่อยนะสำหรับท่านที่ขับประจำก็จะรู้ดีครับผม
โย
เอ่อสำหรับระบบเบรกของเราก็ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเข้าไปนะครับ
โหดร้ายโหดร้าย
ช่วงล่างระบบอย่างดีครับผม แต่เมื่อวานไม่รู้ว่าแหนบของใครสองเส้นที่หลุดออกไป
เอา
นี่แหละ
ใส่
เออไม่รู้
แหนบตัวใดเดี๋ยวนี้
นี่เนี่ย เนี่ยสองตัวนี่เมื่อวานเนี่ย
แหนบสองตัวแล้ววัน
อยากหากันมา
หลุดออกเลยติ
เออ
รู้ดอกเล่นเหรอ
จะมีขั้นไหนแค่นั้นแหละ
คูออกเลยอ่ะ ตัวใดก็สิบ่เห็นติเดี๋ยวนี้
หางแหลมๆมันเป็นหางสวยๆไหม
ฮะ
หางสวย
คุณหางคุณตัวหนึ่งยี่เรียกว่าตัวหนึ่งหางตัวรุนเดิม
บอกมันตัวปัก มันมีมันตัวคู่กันนี่เนี่ย
มันโกนเหรอ
อ๋อบ่อยากห้อยหางมันสองตัวพร้อมกันเลย
คือสิบ่เห็นห้อย มันข้างขวาเฮียเปียวบ่ แม่นบ่
มันบ่ออกอันนี้ยังเก่าอยู่
ซ้ำเก่าอยู่บ่
ไปสวยไหม
รุ่นนี้บ่มีครูครับมีแต่หรูไปเลย
มันขบอยู่ไหม
นี่ครับเปลี่ยนซีลคอหน้าไปนี่ โอ้ยบ่อยู่แล้วสร้างเอ้ย
กินน้ำมันเป็นตะไนนะครับแบบนี้
นี่เปียวมันยั่น
อ๋อครับ
จำพ่อว่าแอร์ตัวบ่เย็นบ่เย็นตัวนี้นี่แหละนี่
อืมคือว่ามันดังนั่นแหละ
นี่ เราดังความ
ดัง
เข่ง
อาร์ต เดี๋ยววันนี้จะล้างเครื่องให้หมดเลย
อ่ะวันหยุดครับวันนี้วันทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็วันนี้จะไปส่งเฮียเปียวกลับบ้าน สักพักหนึ่งนะครับ มีงานค่อยมาต่อ เดี๋ยวก่อนก่อนสิไปกลับบ้านมื้อนี้สิไปสั่งหาสั่งมึงก่อน
แม่น
เดี๋ยวแต่สั่งน้ำพญาโอ๊ตกับนี่
เออ ไปสั่งคอกหมูพญโอ๊ต <laughs> ไปพิสูจน์กันดูครับว่าเฮียเปียวน้ำหนักลดลงไปกี่โลครับ หลังจากที่มาเข้าคอร์สอบรม <laughs> มาเข้าคอร์สลดน้ำหนัก
อ่าคอร์สของเรานี่มีสองระบบนะครับ มีลดน้ำหนักแล้วก็อบผิวในตัวนะครับ
ตกว่าสุดเด็ด
เข้าคอร์สที่ค่ายนี่นี่ ที่คอร์สของดัมซิงซูเปอร์เน่านี่
ซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งครับผม
เออ
หาได้ที่ไหนครับมีที่เราที่เดียวครับ
ได้ได้อบผิวพร้อม <laughs> ได้อบผิวพร้อมครับ อืม ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักนะครับ ผิวขาวขึ้นด้วยครับ <laughs> ผิวขาวขึ้นด้วย <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ
แก้มสู้ตายโอ้ยบ่ไหวครับ
ชมต่อคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเฮียเปียวไปชั่งน้ำหนักดูครับ ติดตามชมตอนต่อไปว่าเฮียเปียวจะลดลงไปกี่โลครับ เอ่อ ที่แน่ๆคือความขาวของสีผิวนี่ขาวขึ้นแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าอบ เอ่อ อบซาวน่าครับ
ซาวน่าครับผม
จากหัวของพี่หลงเซ็กครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ